อกก่อน
เออมาแล้ว
ได้ของดีไหม
ได้อะไร
ก็พี่ ตามเป็นคนเปิดไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่ะแล้วมาถามผมได้เลย
เอากูยังเปิดไม่ได้ LCD กากๆว่ะ
มีคนอยากเล่นเกมอ่ะ
เก็บมาไหมอะ เก็บมาไว้โย
มีคนอยากเล่นเกม
นมาให้กูก็ได้
<laughs> หิวไอ้สัตว์
ไอสัตว์เนี่ยกากากไอ้เหี้ยแหมจ๋า เดี๋ยวกูกำลังเข้าบ้านนะ
ไป มีคนแล้วมั้ง นู่นแล้วนี่ตายแน่ไอ้ควาย
ไม่ไม่ผมอยู่โรงงานพี่ผมจะ ของอยู่
ในนั้นกล่องดีอยู่นะ ไม่มีคนค้นวะไม่มีบอร์ดเกิดไม่มีคนมาไอ้เหี้ย อ่าฮะ เออนั่นแหละดูบุหรี่
อ้าวไอ้เหี้ยมันจะหลุดไอ้ห่าเอาแกเซิร์ฟเวอร์หมุนติ้ว
ต้องยิงบอทอะแบงค์ ไปหายิงบอทไป บอทไม่เกิดอะ
เราไปคาสาร นอเตโน่เลย อืมบอดไม่เกิดเลยพี่
อ้าวหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
มาแล้วเหรอ
เออวิ่งกำลังวิ่งเข้าไปหามูล
อีกแหละไอ้เหี้ยลูกกระสุนหกจริงปะเนี่ย
ไอ้
ตายไหมพี่ชาย
ตรงนี้
เหี้ยหมุนว่ะ
ตรงนี้ยิงเฉียดกูมาแล้ว มาแล้วข้างหน้ามาแล้ว มันมอซินเหมือนกันนะ อุ้ยมันยิงเฉียดกูว่ะ
เออเออเดี๋ยวกูไปช่วย
เฉียด
คือตรงนี้มันเป็นบอทที่เป็นคนเนี่ย โดนนั้นหนึ่ง ไม่ตาย
mark ไหน mark เขียวอ่ะ
มันวิ่งมาทางกูปะวะ
กูอยู่กับมึง
ตายหนึ่ง อ๋อไม่ตายน็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เออเออกูดูให้
อ้าวทำไมซ้ำแล้วไม่ตายวะ ตรงมาร์คผมมีพี่
ตายยัง
อย่างขาด ขาดอยู่นี่ ได้ตัวหนึ่งอะ
บอท บอทวิ่ง บอทอยู่แถวนี้
เป็นคนที่เป็นบอทเนี่ย
คนกูยิงคนตาย ไม่รู้บอทเปล่า
ได้ไปสามตัวแล้วพี่ได้ไปสองตัวครบแล้วพี่ตามยิงช่วยอีกหนึ่ง มันเป็นบอทที่เป็นคนอะ
เจ็บอยู่ข้างหน้า
ลูกกระสุนหกผมคนไร้ค่าเลย ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ของนี้อะ
อืมอยู่นี่
นี่เท่าไหร่เป็นของเอเคไว้ถือ
ไปร่องน้ำเคลียร์วะ
เคลียร์แล้ว
อืมร่องน้ำเคลียร์เคลียร์บ้าน
ไอตัวข้างนอกนี่ยิงไปยังไอตัวแรกที่ยิงไปอ่ะ
ก็ยิงไปก็ตรงที่พี่ตามมาหาเนี่ยที่ตามดม
เนี่ยเหรอตัวเนี้ยเหรอ หมวกไม่เห็นเหมือนกันเลยวะกูเห็นมันใส่หมวกเครื่องบินนะเว้ย
อืม
อ้าวไอ้เหี้ย
เนี่ยรู้คิดเป็นคนยิงศพตรงเนี้ย
กูเห็นมันใส่หมวกนักบินนะเว้ยที่กูยิงอ่ะ
กูยิงไอ้ตัวหัวไอ้หัวเขียวตรงริมน้ำอ่ะ
มันเป็นบอท
บอทอ่ะ
ไอตัวที่กูเห็นมันถือมอร์ซินไอ้เหี้ยตัวแรกอะ
มึงวิ่งเหรอกูได้ยินเสียงวิ่งนะ
ที่มึง mark อะไรแบบ ไม่ได้วิ่ง
วิ่งทางทิศเนี้ย22255 หรือเปล่าวะ ระวังนะกูได้ยินเสียงวิ่ง
มันไม่ใครยิง
ไม่ยิงนะ
ไม่น้ำ ดันนั้นด่า
โอ้ย ครบแล้วเหรอ
ตรงนั้นเนี่ย
ออก
ไปดูบนเขาหน่อยดิพี่ช้า
เสียงมีเสียงระวัง
เออใช่ได้ยินเสียงละ เสียงน่าจะอยู่ข้างบนนะ
อืม เชี่ยหนักว่ะ
เอามาแบ่งเลยยกโยนมาโยนมา ข้างหน้า ไม่แตกไอ้ห่า เสียงคนข้างนอก
เฮ้ยยิงกันมันจัดเลย ขอไปเฉิดฉายดูบ้างเลย
โอ้ยเหนื่อยปีนไม่ได้ว่ะ
<laughs> ครับ
เห็นไหมพี่
ยังไม่เห็น
ไม่เห็น
ได้ยินเสียงมาจากตรงนู้นเลยข้างหน้าเลยตามตอนนี้ข้างล่างเนี่ย
อืม โรงแรมอ่ะ safe เยอะ วิลล่าวิลล่า เนี่ยโซนวิลล่าอยู่นู่น
อืม อ๋อนี่รูดของอยู่รูดของข้างล่างลวงหนึ่ง
นี่ไงไอ้สัตว์
ลวงสอง สวย ไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่ง
ทางถนนนี่
ล่วงสวย สามหมดไอ้เหี้ย
กำลังนั่งรูทเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เลยกูหันไปพอดีมึงก็หันไปพอดีปะ ไอ้ตามอย่าว่าบังกู ไอ้สัตว์
สุดยอดเราอยู่กับนักฆ่านี่หว่า
ลงไปดูกันดีกว่า ลงไปรูทกระเป๋ามันดีกว่า
กูก็ว่าไอ้เสียงมันใกล้ๆไม่น่าไกลขนาดนั้นนะอ๋อไอ้กำลังซุยของอยู่เลยไอ้สัตว์
กาวอะ
อันไหนสกาวะเพื่อน สกาอะไร
ตัวแรกอะ เอ้ย
โอ๊ย
เอคอกว่ะ
แม่งแต่งลูกซองมาเลยว่ะ
อักว่ะ
เออ
อักว่ะ
อาก็รวยเก็บไปดิ แต่งปืนพกมาแนวกูอีกแล้ว
เออ
ขนมไหม
ระดับอีลิท กระเป๋าเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เว้ย
เฮ้ยมีฮออยู่แสดงว่าบอส ยังไม่เกิด แสดงว่าบอสเกิด
บอลไม่เกิดเลยยังไม่ตาย
เนี่ยบอสยังไม่ตาย
เหี้ยโดนยิงไอ้สัตว์ตรงนี้ ไอ้เหี้ย ยิงติด
ฮะ
แลนแบ็กไอ้สัตว์
มาแล้วเพื่อน สปอร์ตเต็ด เซฟว่ะ
เปิดดิ
ละ ไอ้เหี้ยตังสดกับวอลหนึ่งเอาวอลไหม ไอชิปเอาไหมแบงค์เอาชิปไหมชิป CPU อะไร17,000เลยเอาไหม
ไม่เอาเลย
ไม่ เกียดวิ่งไป
ออกข้างไหนอะเต็มแล้วว่ะ
มันเปิดได้แต่ของสีขาว
<laughs>
เอาได้เหรอ
อะไร
เก็บไปก่อน
เราตอนนี้เราอยู่ฝั่งห้องติดเชื้อพี่
ไม่รู้เรื่องเว้ย
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เรื่อง เว้ยแค่กล่องบานเลยแต่กูจะออกได้หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยกล่องมาเลยออกได้หรือเปล่าเนี่ยกู จริงแล้ว
นะพี่เปิดแมปมาก่อน ปึ๊บ พี่เห็นฝั่งด้านขวาไหม
อ่าฮะ
ด้านขวาแบบอยู่ตรงดินแดนหมาป่าพี่
พี่เป็น
ที่เป็นมืดๆอ่ะ
พี่เป็นภาษาอังกฤษเออโอเคโอเค
จบละ
อะไรคือหมาป่าวะ
mark แล้ว mark ก็ได้ mark ก็ได้นะ
เอ้ย
อ่ะมาแค่ตรงช่วงเนี้ย มันจะเป็นห้องที่วิ่งได้แต่ฝั่งซ้ายออกฝั่งขวาพี่มันมีอยู่แค่นี้เลยมันจะไม่สามารถออกระหว่างกลางได้มันจะแค่สุดทางเนี่ย
อ๋อ เออเออเออ ไป
มันจะวิ่งออกได้แค่นั้น
เราจะไปลุยใช่ไหม
ไม่ได้ไปเลยพี่ผมหมายถึงแบบโซนเล่น
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
อย่างฝั่งห้องเราสำนักงานใหญ่นี่คือเป็นห้อง safe ใหญ่พี่เออไม่ใช่เป็นห้อง safe รองฝั่งที่เราจะไปแล้วฝั่ง อำนวยการเป็นห้อง safe ใหญ่ แค่นี้อะพี่ที่แม่งยิงกันเยอะๆเนี่ย
โอเค
แบงค์กูได้ไฟฉายนี
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
อันนี้ห้องติดเชื้อพี่
กินยาแล้วเหรอ กินยาแล้วแป๊บนึง แบงค์เราด้วย
เป็นใหญ่แล้ววะ
เราไฟสั่งไฟฉายให้เขาเห็นดีไหม
อย่า
มันจะติดมินิแฟลชปะวะเวลาส่องไฟฉายอ่ะ
ไม่ตัวของพี่จะมองไม่เห็นเลย
มีคนเปิดกล่อง
นั่นนั่นนั่น
ดูหลังให้อยู่นะ หัวเฮียโล่งสัตว์เลย
เหยียดแม่เหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตาย แบ็ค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 ก่อนแบ็คก่อนเกือบตายเฮีย
เอาคุยคุมประตูให้อยู่
มีฝั่งนี้นะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหแม่งมาแล้วตาม
เห็นอยู่
โอ้ยเหยียดแม่เกาะห้าหมด
มาหลังวะ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวผมปาแก๊ส ผมปาแก๊สทิ้งไว้ให้
หลังไม่มา
แก๊สไปแดกควาย
มันยิงกันอยู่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 
แขนเจ็บไปมั้ย
โหเกาะศูนย์พี่ตาม
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
เฮ้ยมันจะมาไหม
ไม่เห็นยังไม่เห็น
อ๋อห้องขวาคือห้องสำนักงานเลยนี่หว่า
มันยิงกับตี้เมื่อกี้มันยิงกับตี้เมื่อกี้ที่มันวิ่งออกมาประตูมา
ได้ได้
มันยิงกันอยู่ เมื่อกี้มันหายมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว
ดักอยู่ดักอยู่กูดักอยู่ตาม
แก๊สยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
เดี๋ยวผมดมยาแก้แก๊สก่อน เดี๋ยวผมจะปาเน็ตห้องยัดขวาเอา
ลองอยู่ซ้าย
โอ้ยเฮียเอ้ย บอทบอท
เจ็บเหรอ
บอทบอทบอท
โอ้กล่องมันก็หมด
ตกใจ
ศพเกลื่อนศพเกลื่อนศพเกลื่อน
แล้วพี่ โอ้โอ้ สาหัสแล้วสาหัสแล้วพี่ตามลงหลัง
ตายแล้วเหมือนกัน กูยิงแล้วกูยิงแล้วแป๊บนึง
กูบล็อกทางให้อยู่กูบล็อกทางแล้ว
มันก็เจ็บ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 มันสวนกูเมื่อกี้
อืม
มันยิงเข้าหัวกูเลยนี่หว่าไอ้สัตว์ยัดแม่
พี่ตามกินยาบอกแก๊สแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่กินแล้วกินแล้วกินแล้วกินบัวของมึงเมื่อกี้
อ๋อ ในห้องมีฝั่งซ้ายมีเกาะเราไม่มีแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเกือบตายผมโดนเป็นหนองเม็ดเอง
พี่เหลือก็คนเดียวนะเนี่ย
มันยิงเข้าหัวกูเมื่อกี้เกือบแตกไอ้สัตว์เมื่อกี้
โหแล้วผมไปดูเกาะ
แต่ศพแต่ศพเกลื่อนจริง
ในศพมัน ไปดูศพในเกาะมันไอ้เหี้ยเกาะศูนย์นะผมยิงไปเมื่อกี้
เอาไงพี่นำไหม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้มึง ยิงยิงแน่นอยู่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ระวังมาแล้วมาแล้วเสียงมาเสียงมา เสียงเดินกุกกักกุกกักอยู่ หน้าห้องระวัง
ตามระวัง
เจ็บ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 
ล่วงล่วงล่วงตายตาย
ตายตายตาย
พี่ตาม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 นอนนอนนอนพี่ตามนอน
โอ้ยอีกตัวแล้วโอ้ยกูคุณหมอบไอ้ที่กูโดนกูโดนกูโดนกูล่วง
เจ็บ
ตายแม่งโดนเดียดตาย พี่ทำมาทำไมพี่ตามดูนะ
ดูอยู่
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็ลูกซองไป
ตายปะ แทนร่วงเหรอ
ตายผมปาเดตตาย แต่ผมปาแฟดเช็คก่อนพี่หลบก่อน
โอเค
ไม่มีนะ
ไม่ได้ยินเสียงละ
มันเป็นตัวหลัง
ไม่บอด
มีเสียงมีเสียงมีเสียงควันมีเสียงควันอยู่
ขึ้นมา
ควันนั้นพี่แคนปะ
ควันอยู่ขวามือ
ไม่ใช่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 
อ๋อควันจะฟังมา
ไม่ใช่ก่อนพี่
บุญตามเก็บก่อนที่ส่งมาก่อน ตัวกลางเนี่ย มันใช้ลูกยิงเนื้อพี่
เกาะหมดเหมือนกันวะ
เกาะกู
เกาะหมดเหมือนกันวะ
<laughs> แต่กูก็เกาะหมดแล้ว
ไม่ที่ยิงไปอ่ะไอเกาะที่ไอคนที่เรายิงไปเกาะหมดเลยเฮีย
<laughs> เหรอ
อืม
นี่ไงพี่มีอยู่นี่เก็บเนี่ย ตัวตรงกลางอ่ะมีอยู่พี่ พี่เก็บยังตัวกลาง
แป๊บนึง เกาะกูไม่หมดแต่หมายถึงว่ากูยิงไปอ่ะเกาะเขาหมด
อ๋อผมนึกว่าพี่เกาะหมดแล้ว
กูไม่หมดกูไม่หมดไม่หมด มึงอะเก็บเลยมึงเก็บเกาะเลย
เก็บแล้วพี่ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ห้องใหญ่กัน เพราะเห็นระเบิดมาโอเค เหมือนข้างหลังจะมาหรือเปล่า
โอเค รอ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 แป๊บนึง
เออระเบิดเยอะๆทำดีทำดี พี่แคน ถอยเลยพี่แคนเตรียมเปิดประตูให้หน่อย
เปิดเหรอตรงเนี้ย
เสียง
อ่ะไปเลย เหมือนไม่มีนะ หนึ่งสองสาม
ไม่มี ไม่มี
ถ้าเคลียร์หมดฟาร์มของได้เลย
ในห้องไม่มี หยิบเซฟไปแล้ว
ไม่มีไม่มีปล่อยได้ไป เก็บของเก็บของ แคนมา หนึ่งสอง
มันมีวิธีว่าม้วนกระเป๋าปะ
กด F ที่คลิกกระบอกครั้งไม่ใช่กด
ก็คือโยนกระเป๋าว่างเหรอ
F ที่กระเป๋าเลยแล้วก็ม้วน
อันนี้ก็อีกสองคนนี่หว่า สุดม่วง
อ่ะใช่เหรอตอนนั้นสองคนเหรอพี่เก็บไปเลย
ใช่
ใช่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 มันมีศพอยู่มันมีศพอยู่
เกาะก็หมดเหมือนกัน
มันมีศพไอ้พวกเฮียนี่อยู่
นี่ขนาดลงแสนเดียวไม่ยังใส่เกาะห้ามาบวกเลย
เออเออเออ
อืม กะมารวยทางลัดไง ยิงไอ้พวกเฮียเนี่ยเนี่ยอย่างตี้เนี่ยแม่งของไม่เต็มนะของห่วยมา
อืม
ถ้ามันยิงได้มันก็ได้มันก็ได้อยู่
แต่ถ้าบังเอิญ บังเอิญไม่มีตัวเต็มแตกก็รวย
อืม เออ
ศพ
ตบเกลื่อนเลยยันแม่สัตว์เอ้ยตกใจ
ห้อง safe ใหญ่เปิดแล้ว
นี่คนปะวะอ๋อไม่ใช่บอท จุ๊บ ทำอะไรวะตรงนี้ อ๋อไม่ใช่อยู่ตรงนู้น20 เมตร อันนี้บอสปะเนี่ย จุด
เวทอยู่ไหน
เมตรอยู่อีกด้านนึง เออ
เวทอยู่อีกฝั่ง
อืม อันนี้เกาะบอสนะเนี่ย800,000นะ
ใช่ก็หก
เอาไหม
พี่เก็บไปเลย
อะไร
โอเค
เกาะเวทเหรอ
เออเกาะหก
อืม
เนี่ยไอ้ห้องนี้ก็ชอบมีคนชอบบวก นั่นไงจริงด้วย
เนี่ย มาแล้วออกมาแล้ว
ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บ
เปิดประตูแล้วประตูเปิดประตูเปิด
แตกไอ้เหี้ยได้
ได้ปะ
ได้เอ้ยเป็นคนว่ะเป็นคนว่ะ
คนคนคน
เป็นคนว่ะ
เออ
คิวขึ้น
คนในชุดเขียวไอ้ ไทซาก้าเนี่ยตรงเนี้ยคน ที่มาร์ค
ไม่ต้องลง
อ่าที่ผ่าน
โดดไม่ต้องลง
ลงลงพี่ลงเพราะว่ามันต้องเข้า
เฟซอยู่ข้างล่างเฟซอยู่ข้างล่างทางหนีอยู่ข้างล่าง
โอเค
เนี่ยมันจะออกทางนี้ได้ทางหนึ่งถ้าเรารู้มาจากตรงด้านหลัง
หลังเวทีอะ
อืมคือแม่งมีแค่นี้จริง
แต่ไม่ได้เปิดนี่รอบนี้รอบนี้ไม่เปิดนี่
บอท
ๆไม่มันเป็นทางที่ไปต่อได้ไงพี่
อ๋อ
เราเป็นคนดักอะ ดูหนู
ถ้าโดนปาเนี่ยจะจบเลยนะ
ใช่
คารู
ก็มีคลิปต่างประเทศ TikTok มันไปกด X X เบิ้ลอะเหมือนแบบมันจะกดนั่งอะ มีแม่งมีคนตามมา
อ๋อจะทิ้งกระเป๋า
เออทิ้งกระเป๋า มีคนตามมาแบงค์มีคนย่องตามมาไอ้เหี้ยเราออกก่อน
อืมเราออกไปพี่